ครับวันนี้ผมพร้อมด้วยท่านนายก องค์การบริหารส่วนตำบลหนองทะเลท่านนายอำเภอเมืองท่านนายกเหล่ากาชาดนะท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านตลอดจนพี่น้องประชาชนนะครับบริเวณเขาหน้าหมีนะครับตำบลหนองทะเลได้รับแจ้งนะครับว่าเกิดเหตุนะครับไฟป่านะครับในพื้นที่เขาพื้นที่เขาหน้าหมีนะครับซึ่งบริเวณด้านหลังนี้นะครับก็เนื่องจากว่าเป็นภูเขาที่ค่อนข้างจะสูงชันนะครับก็รถเนี่ยไม่สามารถที่จะเข้าไปใกล้ได้นะครับโดยเฉพาะขณะนี้ก็มีหินนะครับที่เกิดจากไฟไหม้นะครับร่วงลงมานะครับก็ ส่งผลให้รถที่เข้าไปช่วยดับเพลิงนะครับในการหล่อเลี้ยงน้ำบริเวณสวนของพี่น้องประชาชนริมริมเชิงเขานะครับก็ได้รับความเสียหายเพราะฉะนั้นท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่านอำเภอก็ได้กันพื้นที่แล้วก็แจ้งเตือนพี่น้องประชาชนในรัศมีนะครับสองร้อยเมตรนะครับจากจากเชิงเขานะครับเนื่องจากว่ามีความเสี่ยงนะครับกรณีหินตกลงมานะครับขณะนี้ก็ได้ใช้นะครับ จัดตั้งนะครับกลุ่มในการเฝ้าระวังนะครับกรณีเพลิงอาจจะตกลงมาแล้วก็อาจจะไหม้สวนได้นะครับตอนนี้ก็มีการจัดวางกำลังนะครับคอยดูสถานการณ์แล้วก็มีรถนะครับดับเพลิงคอยหล่อเลี้ยงน้ำนะครับซึ่งขณะนี้ก็คงต้องรอนะครับว่ามันสถานการณ์มันจะบานปลายไปมากน้อยแค่ไหนเนื่องจากว่าภูเขานี่เป็น เป็นลาดมีความลาดชันสูงเป็นอุปสรรคไม่สามารถที่จะนำเครื่องไม้เครื่องมือลงไปดับได้นั้นก็มีทางเดียวก็คือต้องรอ ฝนทางธรรมชาตินะครับกับฝนเทียมนะครับซึ่งในส่วนของจังหวัดก็ได้ขอความร่วมมือไปยัง กรมฝนเทียมนะครับมาทำฝนเทียมแต่ว่าเนื่องจากว่าต้องรอดูสภาพความชื้นในภูมิอากาศนะครับเมื่อคืนนี้ก็ทำนะครับแต่ปรากฏว่ากลุ่มเมฆฝนเนี่ยไปตกไม่ตรงพื้นที่นะครับก็ไปตกที่อำเภอปลายพระยานะครับผมก็ได้ประสานนะครับกับกรมฝนหลวงนะครับตลอดเวลานะครับว่าทำยังไงก็ขอให้ช่วยโดยเฉพาะในพื้นที่ของอำเภอเมืองนะครับเนื่องจากว่ามีสถานการณ์ไฟไหม้อยู่หลายจุดรวมถึงที่ อำเภอเกาะลันตานะครับโดยเฉพาะตำบลเกาะลันตาน้อยนะซึ่งไหม้ไปหลายพันไร่นะครับช่วงนี้ก็ฝากเตือนพี่น้องประชาชนนะครับในการที่จะเข้าไปในพื้นที่ไปเก็บหาของป่าไป ไปตีผึ้งอะไรต่างๆก็ขอให้ระมัดระวังนะครับอย่าได้เอาเชื้อเพลิงนะครับขึ้นไปนะครับแล้วก็จะก่อให้เกิดนะครับอย่างเงี้ยไฟไหม้แล้วก็จะเกิดผลกระทบนะครับต่อสวนของพี่น้องประชาชนรวมถึงเกิดควันนะครับแล้วมันค่อนข้างที่จะดับยากนะครับเพราะฉะนั้นก็ก็ฝากด้วยพวกเราได้ช่วยกันนะครับเป็นหูเป็นตานะครับว่ามีใครที่เข้าไปกระทำความผิดนะครับไปจุดไฟอะไรต่างๆนะครับถ้าหากว่าพบตัวบุคคลที่เจตนาก็ดีหรือไม่เจตนาก็ดีนะครับทำให้เกิดความเสียหายนะครับก็คงจะต้องดำเนินการตามกฎหมาย นะครับก็ฝากช่วยๆกันนะครับโดยเฉพาะขณะนี้เป็นช่วงที่มีความแห้งแล้งสูงนะครับฝนไม่ตกเลยนะครับเนื่องจากสถานการณ์เอลนิโญนะครับเพราะฉะนั้นก็ทุกอย่างก็เป็นเชื้อไฟหมดเลยมันก็พี่น้องประชาชนก็ต้องระมัดระวังนะครับในการจุดจุดไฟต่างๆนะก็ขอเน้นย้ำนะครับแล้วก็ทางจังหวัดก็มีทำอินโฟกราฟิกนะครับแจ้งประชาสัมพันธ์ไปยังทุกอำเภอแล้วนะครับรวมถึงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับให้แจ้งเตือนพี่น้องประชาชนนะถ้าหากเราได้ระมัดระวังและร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับสถานการณ์มันก็คงจะไม่มากนะครับ